ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ เราจะมา ติดตั้งโปรแกรมกันนะครับ เป็นโปรแกรม ไลน์ พี ซี นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมา เข้า เบราว์เซอร์นะครับ เน็ตเบราว์เซอร์ของเรา เครื่องเรามีอะไรก็เข้าในนั้นเลย ก็ สำหรับผมเข้าไปที่ นี่ครับ Google Chrome เข้าไปเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะเข้ามาในหน้าต่างนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ไปนะครับ ว่า ไลน์ พี ซี ต่อมานะครับ เราก็มาเลือกตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วต่อไป มากด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ไลน์ สำหรับ Windows นะครับ กดเข้าไปเลย เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ก็ กำลังโหลดอยู่ รอสักครู่ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มา ไลน์ แล้วก็เข้าไป ในโฟลเดอร์ที่เก็บ ได้เป็น ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วต่อไปเป็นขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม ไลน์ นะครับ เราคลิกขวา คลิกขวาแล้วก็ Run As นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ก็สามารถเลือกได้ครับ เราต้องการภาษาอะไร ภาษาอังกฤษก็ได้ หรือว่าภาษาไทยก็ได้ แต่ผมเลือกติดตั้งภาษาไทยเนาะ อ่า เสร็จแล้วกด โอเค อ่า แล้วกด ต่อไป แล้วกด ตกลงครับ อ่า รอสักครู่ อ่าเสร็จแล้วเรากด ปิดไป อ่า เสร็จแล้วเราก็จะได้โปรแกรม ไลน์ พี ซี รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็สามารถเข้าระบบได้โดย คิว อาร์ Code หรือว่าอีเมลก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นเราจะมา ลบโปรแกรม ไลน์ กันนะครับ ก็ ไลน์ พี ซี นะครับ เราไปที่ตัวนี้ Control Panel นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ดับเบิลคลิกเข้าไป อ่า สำหรับใครนะครับที่หน้าตาไม่เหมือนผมนะครับ ให้ไปที่ตัวนี้ ตัวนี้เลย อ่า บางคนอาจจะเป็นแบบนี้ หรือ แบบนี้ก็ได้ ให้เราไปเลือกนี่ เลือก เลือกตัวนี้นะครับ อ่า อ่า เสร็จแล้วเรามาที่ตัวนี้ uninstall อ่ะโปรแกรม นะครับ อ่า คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้ ต่อไปเราจะลบโปรแกรม ไลน์ นะครับ ให้เรา คลิกทีนึงนะครับ คลิกที่โปรแกรม ไลน์ อ่า คลิกทีนึง เสร็จแล้วมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ คลิกไปเลย อ่า เสร็จแล้วเราจะได้ตัวนี้ออกมา ต่อไป ถอนการติดตั้งครับ อ่า รอสักครู่ อ่า กดเสร็จสิ้น อ่า เห็นไหมครับ ไลน์ก็จะหายไปจากเครื่องเราแล้ว อ่า เนี่ย ไลน์หายไปแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วครับ อ่า การติดตั้ง ดาวน์โหลด และลบโปรแกรม ไลน์ พี ซี นะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาถามกันได้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอติดตามชม ต่อไปครับ ขอบคุณครับ